จุดจุดเปล่านะปวดนะแต่กล้าแต่กล้าแพ้ไปเลยนะ
ก็hết rồi.
อืมก็จามโอ้จับไปนะเจ๋
Ừ, ô xe họ nè.
จะ อะไร
Ha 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 ha.
จะ
Ô xe họ nè nè.
มาตีปีวายอ่ะปีปีไปก็ไปก็ไปปรับไป
Ừ ừ.
วันแพ้นะได้เต้าปืนปืนวันแพ้แล้วเลยอากลอยมันปุ๊กตา
Cô chị đã cô mán cô.
กลุนเชียกลุนมันมอรอตากตานี่ก็จวงงัวมัน
Hoa mà đơn
Dạ.
được.
Em bà.
มาเดินมาแล้วดอมากูเดินกูยาเราอะกะกลุนแกละเราเนี่ย
Nó cả bên nào.
Mình cho mình thấy nó
มาปังมันเอาก็เอาอุ่นเหรอ
Bằng si prime chưa có luôn mà cả.
เจ้ามาเก่าไหนยอไหนยอมุ้งบ่ซอยเธออุ้ยกันเลยร้านเธออุ้ยเยี่ยมันไรไรยาวอะยาวมันก็งัดช็อต
Soi cho tao lại mà.
เอ้ย
Para nó
นี่นะห้าม นึงอะไรชอบเราเองจะขอ
ở tàu à. Ơi là ta bố ôi à mà bà đó ôi lo ọt rồi cái quay phe lo chừng
อะไรชอบเราเอง
Nó là cái si prime qua.
อะไร
กลายเดินกำเดินเกากำ
Dạ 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 dạ.
อะไร
จ้ะปามก็กรานี่ปูพลอก
Ê
เนี่ย
mà hà mà chiêu
เจ้าจะไปกลนนะลุง ก็
Mua coi một cái lăm tạch hả?
บ้ากลำปรางกูจะไปกลนหรือก็ข้อมาระ
อ๋อ
แต่เงาก็มหกายไปว่าอะไรก็บ้ากำปราง
วันแพ้เลยเขาไม่ประกาศเขา
เอ้ยกลนก็โอ้วันแพ้เลยหกเราไปกลนไปป่า
เออ ตรงนั้นไปจะไว้
แต่ไว้ไว้
แปลกกับ
อียายเลยชักพ่อมันก็ไป
อาบเรา
เอ้ยมันไหนยาวมันไหนยาวอาดมาก็
เนี่ยอุแลก็ไปอีเปียวปลอนเลยฮะเก่าโกนก็จะนายตะไว้แต่อาบเออมาละวันเนี่ยมาปลอนเลยอีเปียวจินะเนี่ยนะคนแปลคนจันนะ
เอ้ยไปโน่ได้จะนอกแปรเนี่ยก็แปรกราบตอนแต่ก็แต่อ่านมันเลยเจ็บอะค่ะลูกจ่ายมาให้กันแต่โกนนเฮาอะไรชักเฮา
เออ គេមកក៏ បណៅរ៉ា
เอ้ย
អ៊ីពីកូនហកោក៏ចេះណៃតទី
โอ้ยบอด ไปก็บอกได้ปรากจับ
เออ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 
ไม่
ยามพี่ได้สาว
ไปคนปลายหอยยังออกต
หมดงาม
ี เบยดิบอัดเราอะระปื้ออย่างโทนะอัดเราอะไปก่อน
จะชักนะปลอนระชักไปกลางงูมันมป่าเมารอ
Mang si prime
มา อ่ะอาจารย์มาจุด
mười bị tạo
มันชักกลางงู បាទ
ฮัลโหลmới
មួយថអត់
មកមើលអម៉ងជាប្រៃអឺអួលម៉ងជាប្រៃមកមើលមើលចាស់លុយលុយភៅមួមើលម៉ងជាប្រៃមកក្លូនក៏ក្លូនជាក្លូនក៏កៃแล้วណែនេះកូនកបលមែនណាអឺអឺគេថាមើលកោទេ nóว่าเจนายเตอมากี้หรือก็ไปเสียมือไปซื้อ
ជី ណា
มีจัดจัด
អួកៃខអួកៃ បើ
และทักปังนะ
បើ
ไปแปรแล้วมาไปไปยายแล้วมาไปมือบุยอยู่ว่าอ้อนแอดเลยเจ้าก่อนนี้ได้มาหนูก็เจนายตัวมากี้หรือก่อนเลยมือบุย
បើ សន
ไปแปรแล้วมาไป
ក្រៅ ចាមផោនឡោតកោសែក្លែងថៃអើយថៃ
อ้าว
ចាតតបើមកបាចាមឡក
เออเตยประกอบ
គ្នាណាផើងក
dạ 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 แม่งทำกัน
មកញ៉េបាឆាក់ចាមឡក
มันมันchứ mong chỉ mập hả
ចាមមកជាមួយទៅចាឡកោអាត់លបឡន
nhiều ạt nhiều ạt bố
អាត់លបលមួពូក៏ វាចាត់ជួយមកវិញផែតែមកមួបក៏អាត់លបកោមកមកតោក៏អាត់លបកណា
ờ dạ
មួពូគេកកប៉ា
คำชะตามันบาก็จะไปให้เนาแล้วหมอตายอัวแล้วปะจัดก็ทำเป็นมาทักปังกันยังมาไปแปรก็เลยมาไปสอบอะไรนะโอ้นี่แหละมาคนมามาง่วงมาเลยจะขอตอนกี่กีบวอนคำชะตา